สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่กับ Godzilla เรื่องใหม่นะครับ Godzilla Minus One ซึ่งเมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมทำคลิป reaction ไปเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเผยรูปร่างเต็มตัวของตัว Godzilla ตัวใหม่ จริงๆมันก็คือดีไซน์เก่าของ The Rise สวนสนุกอะเนาะ ซึ่งก็เห็นแค่ส่วนหัวก็ส่วนขานิดหน่อยนะครับ แต่พอถึงช่วงดึกเนี่ยเขาก็ได้ลงรูปมาทีหลังนะครับ ทั้งของเล่นเลยที่เป็น figure แล้วก็รูปที่เป็น ซี จี ไอ เลยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามันมี detail ตรงไหนที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับของดีไซน์ของ Godzilla The Rise นะครับ ว่ามันเหมือนกันตรงไหน แล้วก็มีส่วนไหนที่มันดูแตกต่างกันบ้าง ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนตาดีขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางส่วนผมก็อาจจะแบบหลุดโฟกัสไปหรือว่าไม่ได้สังเกตนะครับ ก็ขออภัยด้วย ก็มาดูด้วยกันนี่แหละ ซึ่งอ่ะ เราก็ได้เห็นดีไซน์ของ God ซี จี ตัวใหม่นะครับว่า มันก็คือดีไซน์ The Rise เนาะ เดี๋ยวเปิดดู The Rise ก่อน อ่ะ นี่คือ God ของ The The Rise นะครับ ของสวนสนุกที่กำกับโดยตัวยามาสกิคนเดียวกันเลยนะ ที่กำกับทั้งของเวอร์ชันหนังสั้นสวนสนุก แล้วก็เวอร์ชันหนังใหม่ที่กำลังจะมานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นโมเดลน่าจะโมเดลของเล่นมั้งไม่น่าใช่ ซี จี ไอ มั้งแต่พอภาพมันไม่ชัดด้วยนะครับ แต่เนี่ยอ่ะ เราจะเห็นภาพของ ซี จี ไอ ชัดเจนขึ้น ซึ่งถ้าจะพูดถึงความต่างคงเป็นสีมั้ง แต่ในแต่ในเวอร์ชันตัวอย่าง teaser เองสีมันก็ไม่เหมือนในภาพนี้นะครับ สีมันเหมือนเข้ากับบรรยากาศไงสีออกแนวแบบส้มๆเหมือนเนาะ อ่ะ เรามาดู detail แบบละเอียดละเอียดกันบ้าง นี่เรียกว่าน่าจะเป็นก็อดซิลล่าตัวแรกที่ในยุคเรวะนะที่กลับไปสู่เรียกว่าดีไซน์อ่ะเริ่มเป็นดีไซน์ที่เราคุ้นเคยกับหนังก็อดซิลล่าพวกเฮเซมิเลเนียมเนาะหลังจากที่แบบนึกออกไหมชินก็อดซิลล่าอ่าก็อดซิลล่า Netflix ไตรภาคแล้วก็ Singular Point เนี่ยคือมันแหวกทั้งเนื้อเรื่องแหวกทั้งดีไซน์นะครับ แต่ดีไซน์เนี่ยอ่ะเป็นดีไซน์ที่เหมือนหวนคิดถึงอะไรแบบนั้นนะครับ และเขาทำให้แบบ detail เนี่ยมันดูเหมือนเข้ากับยุคปัจจุบันเนาะคือพวก ซี จี ไอ อ่ะเพราะเราเห็นว่าในถ้าดู teaser นะเขาน่าใช้ ซี จี ไอ ทั้งหมดนะครับเพราะเนื้อแม้ถ้าเกิดเป็นชุดยางอ่ะเขาคงไม่สามารถทำ detail แบบร่างกายออกมาให้ดูแบบเป็นริ้วๆแบบนี้ได้นะครับ แล้วคนบอกว่าเหมือนนับตั้งแต่ก็อดหมีมาต้นมาเนี่ยแม้แต่ก็อดซิลล่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็ดีไซน์ก็อดซิลล่าให้มันดูท้วมมากขึ้นเนาะถ้าไม่นับชินก็อดซิลล่านะ ทั้งอะไรอะ Netflix เอย Singular Point เอยเนี่ย Singular Point มันจะอวบช่วงล่างนะทีละคนเขาแซวว่ามันเป็นติ๊กก็อดซิลล่านะครับแต่ส่วนที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยมากสุดน่าจะเป็นหัวของมันนะครับที่เราจะเห็นว่ามันมีริ้วแบบเนี้ยทำไมเรานึกถึงก็อดซิลล่าเฮเซนะครับแต่ฟันเนี่ยไม่เหมือนแน่นอนเพราะก็อดซิลล่าเซเป็นก็อดซิลล่าที่มีฟันเป็นเขาอะไรนะเป็นชั้นๆเนี่ยอ่านี่เป็นรูปของ ซี จี ไอ ที่ปล่อยออกมานะครับแล้วเขาก็มีรูปของเวอร์ชันที่เป็น figure ด้วยอ่า figure เนี่ยทำให้เราเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับอ่าเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นรูป ซี จี ไอ อันนี้น่าจะเป็นรูปเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรแบบ แผ่นอะคริลิกเอาไว้ตั้งโชว์มั้ง ไม่รู้เขาเรียกว่าไงนะครับ แต่ส่วนที่โดดเด่นสุดที่พอเห็นในรูปนี้หรือแม้แต่รูปของปกมีไหมหรือนี่ก็ได้ ว่าครีบหลังของมันนั้นใหญ่ชิบหายเลยเด่นมาก มันไม่ใช่ก็อดซิลล่าตัวแรกที่มีครีบหลังยาวนะอย่างมิเลโกจิเองมันก็เป็นก็อดซิลล่าที่มีครีบหลังยาวมากแต่พอรูปทรงของครีบหลังของมิเลโกจิที่มันเป็นหนามไงหนามแหลมมันเลยดู เรียกว่าไงมันไม่มันไม่ขัดตามันไม่สะดุดตาเท่าไหร่นะครับแต่พอเป็นครีบหลังทรงปะการังแบบเดิมเนี่ยแล้วพอแม่งใหญ่มาซี่หนึ่งเนี่ย มันก็เลยดูโดดเด่นมาก และเมื่อเทียบกับ The Light Godzilla ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูมีรูปจากมุมอื่นไหมเอ๊ะอ่ะมีรูปนี้นะนี่มีรูปด้านข้าง อ่ะอันนี้ใหญ่อยู่ อันนี้เป็นรูป ซี จี ใช้ในหนังสั้นเนาะ Godzilla The Light นะครับ เอ่อไหนรูป มีรูปด้านข้างของของเล่นไหม อันนี้เป็นของหนังสั้นสนุก อันนี้เป็นรูปที่เอาไว้ใช้โปรโมทของเล่น ก็น่าจะพอๆกันมั้ง เพียงแต่ของเดอะเดอะเนี่ยให้ความรู้สึกว่า ส่วนหนามอ่ะน่าจะแหลมกว่า ในขณะที่ของสนุกเนี่ย ครีบหลังมันจะดูแบบไม่แหลมเกินไปมันไม่เรียวแหลมขนาดนั้นนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนครีบหลังชินก็อดซิลล่าด้วย แต่เนี่ยครีบหลังแม่งแหลมมากแหลมจนมันโดดเด่นเลยนะครับ เนี่ยยิ่งอยู่จากตรงหน้าเนี่ยนี่คือขนาดถ่ายแต่มุมมองแบบ เกือบๆด้านข้างหน่อยเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าครีบหลังมันโดดเด่นมากและมันไม่ได้มีอันเดียวไงดูดิมันมีตั้งสี่อันเนี่ย ส่วนน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือตีนของมันนะครับถ้าใครได้ดู teaser แล้วก็จะเห็นว่ามันมีช็อตเห็นตีนแวบๆหนึ่งเนาะซึ่งตีนของก็อดนี้ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ เมื่อดูจากสเกลคนที่หนีกับตีนมันเนี่ย ผมเคยบอกไว้ว่า ด้วยความที่เขาโฟกัสย้อนกลับไปในยุคแบบหลังสงครามโลกจบไม่นานเนาะนั้นนั้นตึกมันน่าจะสูงไม่มากการจะเอาก็อดซิลล่าร้อยเมตรไปเลยเนี่ยมันอาจจะดูใหญ่เกินไปมั้ง แต่เมื่อดูจากตีนเนี่ยมันก็น่าจะใหญ่กว่าห้าสิบเมตรนะแต่คิดว่าคงไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยเมตรอะไรขนาดนั้นนะครับ อีกสิ่งที่ผมชอบก็คือการที่มันมีส่วนที่เป็นหนามเนี่ยตรงบริเวณข้อศอกนะไอ้น่าสนใจดี อ่ะอันนี้เป็นตัว figure นะครับ H Monster minus one อ่าเราก็เห็นก็อดซิลล่าในเวอร์ชันที่มันยืนตัวตรงละ หลังจากที่แบบในรูปอื่นนี่คือแบบ ยืนหลังค่อมมาทั้งเรื่องมาทั้งเฟรมแล้วอ่ะ เราก็เห็นรูปที่ดูแบบยืนตัวตรงชัดเจนมากขึ้นเออพอมันยืนดูตัวตรงก็ทำให้นึกถึงก็อสแบบเฮเซเนาะ พอเวลาเนี่ยแม้แบบพอมีก็อส ซี จี ต้นมาก็ทำให้ก็อดซิลล่ามาดูเหมือนไดโนเสาร์ที่แบบ ตัวมันจะค่อมไปข้างหน้านิดหน่อยนะครับมันจะไม่เหมือนคนสวมชุดยางที่ยืนตั้งตรงนะครับมันจะมีชินก็อดซิลล่าแหละที่เป็นก็อดซิลล่ายืนตั้งตรง นี่ขนาดยืนข้างครีบหลังมันยังเด่นเลย <laughs> ครีบหลังมันยังเด่นเลย แต่พอเดิมมันเป็นตัว figure เนาะนั้น detail พวกเกล็ดเนี่ยมันคงไม่ละเอียดเท่าตัว ซี จี ไอ หรอก อ่าหยิบถ่ายด้านหลังครีบหลังแม่งใหญ่ชิบหายบอกเหมือนเดิมมันใหญ่มาก มันใหญ่จนสุดตาคิดดูแถมตำแหน่งมันก็แบบมันเยื้องจนจะถึงหัวไงเพราะมิเลโกจิอ่ะส่วนที่ยาวที่สุดของคลิปหลังอ่ะมันจะอยู่บริเวณกลางกระดูกสันหลังไงกลางลำตัวมันก็เลยค่าจะดูสมมาตรกับลำตัวเนาะแบบอยู่ตรงกลางพอดีไงอันนี้มันเยื้องไปเกือบเกือบจะหัวมันก็เลยดูโดดเด่นเป็นพิเศษอ่ะอันนี้ด้านข้างชัดเจนมากอ่ะอันนี้น่าจะพอเปรียบเทียบกับตัว The Line ได้อยู่ในในส่วนภาพนี้อ่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยดูจากบริเวณอยู่บริเวณไหล่ใช่ไหมในขณะที่ไอ้นี้มันก็อยู่ไหล่แหละแต่รู้สึกว่าด้วยความที่ไอ้ตัวหนามันยาวเนาะมันก็เลยดูเหมือนมันเยื้องไปทางหัวมากกว่าแล้วก็หางยาวเหมือนเดิมเรียกว่านับตั้งแต่แบบก็อตหมีมันต้นมาก็อดซิลล่ายุคใหม่ก็หางยาวขึ้นนะครับพอเราเกิดมายุคก็อตชุดยางหางยาวเกินไปมันเดินลำบากส่วนคลิปหลังของหางก็น่าสนใจนะเราจะว่าเนี่ยมันเป็นแบบซี่ๆแบบเป็นซี่สองซี่เนี่ยยาวมาตลอดจนมาถึงแบบครึ่งหางอ่ะแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเหมือนฟันฉลามนึกถึงฟันฉลามอยู่นั่นเนี่ยในส่วนนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะครับมีอะไรไหมดูกันอ่ะก็เรียกว่าตอนนี้เราคงเห็นดีไซน์ใหม่ของ Godzilla จนเต็มตาเห็นรายละเอียด detail ชัดเจนมากขึ้นซึ่งที่บอกไปว่าเขาเอาดีไซน์ของ The Line เนี่ยอาจจะมาแบบดัดแปลงนิดหน่อยส่วนที่โดดเด่นสุดน่าจะเป็นครีบหลังที่ดูแหลมขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ที่ม้าแหละว่าเขาจะตีความ Godzilla เวอร์ชันเนี่ยเป็นรูปแบบไหนเป็นสัตว์กัมมันตภาพรังสีที่กลายพันธุ์ขึ้นมาหรือว่าจากปลากลายเป็น Godzilla จากไดโนเสาร์กลายเป็น Godzilla หรือว่าเป็นสายพันธุ์ Godzilla อยู่แล้วก็ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับเห็นมีบทสัมภาษณ์ของตัวยามาสกิว่าก็อตเวอร์ชันเนี่ยหนังภาคเนี่ยแม่งจะ dark มากแม่งจะปวดตับมากก็ถือว่าน่าสนใจเดียวไงเพราะหนังถ้าให้รู้มาหนังมา setting หลังจาก World War Two จบไม่นานเลยนะคือแบบหลังจากที่ญี่ปุ่นเพิ่งเจอเรื่องแย่ๆมาก็เจอเรื่องติดลบมาเลยก็อดซิลล่าไม่โผล่มาเลยเรียกว่ามันก็น่าจะสะเทือนใจพอสมควรแน่นอนเนาะยิ่งถ้าเกิดเป็นคนญี่ปุ่นเองอะนะแต่ญี่ปุ่นยุคใหม่เองเขาก็ไม่ได้เกิดยุคสงครามโลกแล้วเนาะก็ประมาณนี้สำหรับดีไซน์ใหม่ที่เผยโฉมมาของตัว Godzilla นะครับมันก็ไม่ใช่ดีไซน์ใหม่หรอกแต่เราเห็นว่าเออรูปร่างจริง Godzilla นะพันนี้รูปร่างเต็มตัวเป็นยังไงนะครับแล้วท่านผู้ชมเขียนยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะเป็นการสนับสนุนผมในตัวขอบคุณท่านที่รับชมกันมา donate กันมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ